สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องกินแซบนัวกับสาวหวึ่ง จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ไปไหว้พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคามจ้า ไปฮอดพี่น้องโอ้คนก็หลายหลาย ของขายเต็มสองฝั่งทางเลยค่ะ สาวหวึ่งกับสามีก็เข้าไปในงานค่ะ เฮาก็สิมา สักการะพระสารีริกธาตุ มรดกแห่งอีสานของเฮาค่ะ พระธาตุนาดูนแห่งนี้ มีพื้นที่ถึงเก้าร้อยสองไร่นะคะเพื่อนๆ
ที่ส่วนกุศลไปให้เพิ่นก็จะได้มารับเอากองบุญกองกุศล
ไปกันเลยค่ะ สวยมากค่ะ เฮาก็สิไปหาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
ขออนุโมทนา พี่น้องนะครับงานของพิเศษ
สาวหวึ่งก็สิ เอาดอกบัวค่ะ การเดินรอบพระธาตุสามรอบค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มงคลสูตรหรือในหนังสือหลายๆเล่มหลายๆอันหลายๆอย่าง นะครับมาให้เขาได้ศึกษาเราเรียนนะครับเรียกว่าเป็นพระไตรปิฎกนะครับมาให้เขาได้ศึกษาพุทธศาสนิกชน
ครัวหนึ่งร้อยสิบหกหมู่แปดนะครับอำเภอ หนองสอง
นะครับรถขายของทุกอย่างนะครับ ข้ามเข้ามาในบริเวณพระบรมพระธาตุนาดูนนะครับมันนี่เป็นกฎเป็นระเบียบนะครับเพื่อความเรียบร้อย นะครับเพื่อความสะดวกนะครับพี่น้องมาทำบุญเราจะได้กันกราบขอให้ นะครับพ่อค้าแม่ขายรถเก๋งรถโยกนะครับให้ขายอยู่บริเวณนอก
อิ่มบุญแล้วค่ะก็สิมาหาอิ่มท้องค่ะ สาวหวึ่งก็มาพ้ออันนี้เลยค่ะ อิหยังเนี่ย อุ้ยเป็นตาแซ่บ เอาอันไหนป๊าป๊า เอาห้าสิบบาทจ้า
ได้ยัง เอาคือข้าวเกรียบห้าสิบบาทแล้วนะ
น้ำอ้อยเอาไหมเหรอ
เบาหวาน
ข้าวเกรียบ น้ำอ้อย อุ้ยป้าเอาตังค์ทอน
พ่วงกับไรเนาะ
น้ำอ้อยน้ำอ้อย โอ้ยเป็นตาแซ่บ โลละแปดสิบอ่ะจ้ะ ป๊าป๊าชิมเด้ เอาจักโล
ขอชิมนะชิมนะ
มันเป็นลาบ่ หวานบ่ โลเบลอเลย โลละแปดสิบบาทเอง น่ากินจังเลย เอาสองโล <laughs> ไปยังต่อ ป๊าป๊าจ่ายตังค์ให้ด้วย มีคนจ่ายเงินให้พร้อม ได้บักขามแล้ว หันมาพ้ออิหยังล่ะ ว้ายน้องช้าง ป๊าป๊าเอาเอายื่นให้เขาเด้ <laughs> น้องช้าง เออ เออเออเออกินใหญ่เลย เออ เออขอบคุณครับ เออห้องพร้อมเด้พะนะพะนายยกขาพร้อม
แบ่งหาสิบเยอะ
เอาให้ตังค์ด้วยเหรอเขาเอาเป็นด้วยเหรอ เออป้าป้าเรา เออ เออ เก่งจังเลย เขาบอกว่าอะไรนะ อ้าขอบใจนะเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอป๊าป๊า เหรอ เพื่อนเธอบอกว่าอะไรเมื่อกี้ <laughs> ยิ้มแล้วพ่อ ป้าจ่ายตังค์ให้หน่อยสตรอเบอรี่อุ้ยร้อยนึงก็ได้หลายแท้ ไม่ต้องไปซื้อฮอดเชียงใหม่ ซื้ออยู่บ้านเฮาก็บ่อึด
มาเลย พันเดียวกันดิ
กลับได้แล้วจ้า กลับได้แล้ว ได้บุญแล้วก็ได้ทำทานแล้วก็อิ่มท้องด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ